เรื่องของหลวงปู่เทพโลกอุดร พระอภิญญาอมตะเถระลึกลับผู้มีอายุนับพันพันปี เป็นเรื่องที่กลายเป็นตำนานเล่าขานกันมากในหมู่ชนผู้ศรัทธา ถึงขนาดพากันตั้งเป็นสำนักหรือตั้งเป็นตำหนักหลวงปู่เทพโลกอุดรกันเลยทีเดียว ประวัติของท่านก็มีอยู่หลายนัยยะไม่ทราบว่าจะเชื่ออันไหนดี บางตำราก็ว่าท่านคือพระอุตตรเถระ ซึ่งถูกส่งมาให้เผยแพร่พระพุทธศาสนาครั้งแรกที่สุวรรณภูมิ เมื่อยุคสมัยของพระเจ้าอาโศกมหาราช บางตำราก็ว่าท่านก็คือพระมหาเถระแห่งประเทศไทยของเรานี่แหละ แต่ท่านเกิดในสมัยกรุงศรีอยุธยา บ้างก็ว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรนั้นก็คือหลวงพ่อโพรงโพ พระอาจารย์ใหญ่ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า บ้างก็ยืนยันอีกว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรนั้นท่านก็คือหลวงพ่อทา ผู้เป็นอาจารย์ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านั่นแหละ บ้างก็เข้าใจว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรก็คือหลวงพ่อดำหรือหลวงพ่อลิ้นดำนั่นเอง แต่ก็ยังมีอีกคนหนึ่ง ผู้ซึ่งได้นามว่าเป็นศิษย์ฆราวาสของหลวงปู่เทพโลกอุดร คนคนนี้ก็คือปู่โทนหลำแพล แกเชื่อแบบไม่เหมือนใครว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรนั้นแท้ที่จริงก็คือสำเร็จลุนแห่งประเทศลาวนั่นเอง เนื่องด้วยเพราะประวัติของหลวงปู่เทพโลกอุดรนั้นมีที่มาที่ไปหลากหลายนัยยะเช่นนี้ มันจึงทำให้หลายต่อหลายคนบังเกิดความสงสัยว่า หลวงปู่เทพโลกอุดรนะมีอยู่จริงไหม หรือแค่เป็นเรื่องราวที่เขาแต่งขึ้นมา เป็นไปได้หรือที่ท่านจะมีอายุอยู่ได้ตั้งพันพันปี แล้วท่านเป็นอยู่อย่างไร หน้าตาของท่านจะเหมือนกับรูปที่เขาถ่ายได้นั่นไหม แล้วมีใครเคยพบเห็นตัวจริงของท่านบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่เทพโลกอุดร ก็ปรากฏว่ายังเกิดขึ้นบ่อยๆ โดยมีการเล่าว่ามีผู้พบเห็นท่านอยู่ บางคนถึงขนาดได้ทำบุญกับท่านก็มี เฉพาะอย่างยิ่งพระธุดงค์ในป่าในเขาบางรูปก็ยังกล่าวว่า ได้พบเจอหลวงปู่เทพโลกอุดร ได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของท่าน ได้รับโอวาทคำสั่งสอนของท่านมาประพฤติปฏิบัติตามอยู่เป็นประจำ ยิ่งนานวันยิ่งมีผู้ศรัทธาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ครูบาอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงบางรูปเช่น หลวงปู่โง่นโสระโย หลวงปู่ไวยจัตตาละโย หลวงพ่อจรัญทิตะธัมโม ตลอดถึงหลวงปู่ขาวพุทธรักขิโตเป็นต้น ต่างก็ยืนยันว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรนั้นมีตัวตนอยู่จริงๆ ท่านเป็นพระอภิญญาผู้เจริญอิทธิบาทสี่จนสามารถต่ออายุอยู่ได้เป็นพันๆปี เพื่อค้ำชูพระพุทธศาสนาและเพื่อโปรดพระภิกษุตลอดถึงสาธุชนผู้มีบุญบารมีที่สั่งสมร่วมกันมากับท่าน ด้วยเหตุนี้จึงมีผู้คนที่ศรัทธามากมาย พากันใฝ่ถวิลหาอยากจะพบอยากจะเจอท่านอยากจะกราบนมัสการท่านสักครั้งในชีวิต ครูบาอาจารย์บางรูปที่ท่านออกตัวว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านจึงได้แนะนำวิธีที่จะสามารถทำให้พบเจอกับหลวงปู่เทพโลกอุดรได้ ซึ่งหากใครต้องการจะพบเจอหลวงปู่เทพโลกอุดรจริงๆ จะต้องปฏิบัติตามวิธีนี้อย่างเคร่งครัด คือจะต้องถือศีลห้าเป็นปกติ จะต้องหมั่นทำบุญให้ทานและสวดมนต์ภาวนาอยู่เป็นประจำ แล้วก็ต้องกล่าวคำบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรทุกๆวันด้วย ซึ่งคำกล่าวบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรนั้นมีดังนี้ อุตเรอริโยนามะ วันทิตาเตจะอัมหิหิ สักการเรหิจะปูชิตา เอเตสังอานุภาเวนะ สัพพโสถีภวันตุโน เมตตาลาโภนะโสมิยะ อะหะพุทโธ เมตตาลาโภนิโสทยะ อะหะพุทโธ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะลาโภนิโสทยะ อะหะพุทโธ นะโมพุทธายะ หลังจากกล่าวคำบูชาเสร็จแล้วทุกครั้ง จะต้องกล่าวคำขอพบหลวงปู่เทพโลกอุดรด้วยเสมอ 3 จบดังนี้ โยสีอาริยะเมตไตรโย โลกุตตโรมหาเถโร คุณณหลวงปู่โลกอุดรนามเต ด้วยวิธีดังที่กล่าวมานี้ ถ้าใครปฏิบัติได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ก็มีสิทธิ์ที่จะพบเจอหลวงปู่เทพโลกอุดรได้ โดยที่องค์ท่านจะเมตตามาโปรดเองไม่วันใดก็วันหนึ่ง มีเรื่องเล่าว่าได้มีสตรีนางหนึ่ง ศรัทธาในองค์หลวงปู่เทพโลกอุดรมาก นางได้ปฏิบัติตามวิธีที่กล่าวมาแล้วอย่างเคร่งครัด ตั้งจิตอธิษฐานขอพบเจอหลวงปู่เทพโลกอุดรอยู่ทุกวัน คืนวันหนึ่ง นางได้ฝันไปว่า หลวงปู่เทพโลกอุดรได้มาหาแล้วกล่าวกับนางว่า เมื่อวานเธอสมหวังแล้ว อาตมาได้มาหาเธอแล้ว ในความฝันนางได้ถามหลวงปู่เทพโลกอุดรไปว่า อ้าว หลวงปู่มาหาลูกตอนไหนไม่เห็นเลย หลวงปู่เทพโลกอุดรได้ถามนางกลับไปว่า เมื่อวานตอนเธอใส่บาตรหน้าบ้าน ได้มีสามเณรรูปหนึ่ง ห่มจีวรสีกรักมารับบิณฑบาตจากเธอใช่ไหม เมื่อนางตอบว่าใช่ค่ะ ท่านจึงกล่าวว่านั่นแหละอาตมาละ สามเณรนั่นแหละคืออาตมาเอง นี่คือประสบการณ์ที่เล่ามาจากผู้ที่พบเจอหลวงปู่เทพโลกอุดร แต่ถึงกระนั้น เป็นธรรมดาของคนที่ยังไม่เจอกับตาตัวเองก็ย่อมไม่เชื่ออะไรง่ายๆอยู่ดี ในยุคปัจจุบันนี้นอกจากหลวงปู่ขาวพุทธรักขิโต ที่เคยเจอหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วก็ยังมีพระอริยสงฆ์อีกสองรูป ที่ได้เจอหลวงปู่เทพโลกอุดรเหมือนกัน แต่แอดมินขอสงวนนามของท่านทั้งสองนี้ไว้ก่อน เพราะยังไม่ถึงเวลาที่จะเปิดเผย พระอริยสงฆ์สองรูปนี้ในปัจจุบัน ท่านยังทรงธาตุทรงขันธ์อยู่ ในพระอริยสงฆ์ทั้งสองรูปนี้ พระอริยสงฆ์รูปหนึ่งท่านได้เล่าประวัติของท่าน ตอนที่ยังเดินจาริกธุดงค์ไปตามป่าตามเขา ให้ลูกศิษย์ลูกหาของท่านฟังว่า สมัยหนึ่งท่านได้ไปพักปักกรดบำเพ็ญภาวนาอยู่ในถ้ำที่ภูเขาลูกหนึ่ง ณ ที่ตรงนั้นท่านได้เกิดความคิดสงสัยในขณะที่กำลังจะนั่งสมาธิภายในถ้ำว่า เอ หลวงปู่เทพโลกอุดรนี่มีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่าเนาะ หรือเป็นแค่คำล่ำลือเฉยๆ พอท่านคิดจบปุ๊บก็ปรากฏว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรปรากฏร่างโผล่ออกมาจากผนังถ้ำทันที พร้อมกับกล่าวด้วยเสียงอันดังลั่นว่า มีจริงสิวะ ท่านทั้งสองจึงได้ทำความรู้จักกันนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา แอดมินนำเรื่องของหลวงปู่เทพโลกอุดรนี้มาเล่าให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน มิใช่ต้องการบังคับให้เชื่อตามที่เล่าบอก แต่อยากจะชี้แจงให้เห็นว่า เรื่องอะไรที่ลึกลับลึกลับที่เกินวิสัยปุถุชนจะพึงรู้ได้นั้น มันมีอยู่จริงนะ ศาสนาพุทธไม่เคยปฏิเสธเรื่องเหล่านี้หรอก เพียงแต่เราท่านๆจะมีประสบการณ์กับตัวเองไหมแค่นั้นแหละ อย่าเพิ่งด่วนเชื่อและอย่าเพิ่งด่วนปฏิเสธ ทุกอย่างมีเหตุมีผลอยู่เสมอ ครูบาอาจารย์รูปหนึ่งท่านกล่าวไว้ว่า ถ้าทำจริงก็จะได้พบของจริง และหายสงสัยโดยประการทั้งปวงเอง ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องปู่ดอน station ช่องเล็กๆช่องนี้ให้ด้วยนะครับ ถ้ายังไม่กดติดตาม และเพื่อไม่ให้พลาดจากคลิปใหม่ๆ ก็กดกระดิ่งสั่นเตือนไว้เลยก็จะดีมาก ขอลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ